สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
การย้ายมาของลีโอเนล เมสซี่ เซอร์คิโอ รามอส จานลุจิ ดอนนารุม่า สร้างความตื่นเต้นให้กับสาวกปารีสแซงต์แชร์แมงในฤดูกาลนี้ แต่มีคำถามตามมามากมายอย่างเช่น เมสซี่จะเล่นร่วมกับเนย์มาร์และคิเลียน เอ็มบัปเป้ได้หรือไม่ ใครจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งระหว่างดอนนารุม่ากับเกรอส นาวาส คำถามสำคัญที่สุด เทรนเนอร์มาริโซ ปเชติโนมีภาวะผู้นำหรือเก๋าพอที่จะควบคุมนักเตะที่มีอีโก้สูงเหล่านี้หรือเปล่า การทวงแชมป์ลีกเอิงคืนจากลีลอาจไม่ใช่งานยากจนเกินไปนัก เช่นเดียวกับการคว้าแชมป์บอลถ้วย 2 รายการในประเทศ คือเฟรนช์คัพและเฟรนช์ลีกคัพ แต่งานหนักอยู่ที่เป้าหมายคือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เคยเกือบได้สัมผัสมาแล้วเมื่อฤดูกาล 2019-2020 ประเด็นแรกคงไม่มีใครตั้งข้อสงสัยในเรื่องฝีเท้าของเมสซี่ เนย์มาร์ และเอ็มบัปเป้ว่าจะเล่นร่วมกันได้ไหม เพราะนักเตะระดับนี้สามารถปรับตัวเข้าหากันได้แบบสบายๆ แต่เรื่องเกมรับนี่สิ เมสซี่เคยเป็นนักเตะที่มีอภิสิทธิ์เหนือใครที่บาร์เซโลนา สามารถเดินทอดน่องไปมาในจังหวะที่ทีมตั้งรับไม่ต่างอะไรกับเนย์มาร์ในทีมแปแชร์ก่อนหน้านี้ ดังนั้นเราจึงได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นคือเมสซี่ที่ไปนอนตั้งกำแพงกับคู่แข่ง เพื่อป้องกันการยิงเรียก หรือเอ็มบัปเป้ที่ต้องใช้สิทธิ์ความเป็นรุ่นน้องลงไปช่วยไล่ในจังหวะตั้งรับ ประเด็นต่อมาคือเรื่องผู้รักษาประตูมือหนึ่ง นาวาเริ่มต้นด้วยการเฝ้าเสาอย่างสม่ำเสมอ จากนั้นเริ่มสลับให้ดอนนารุม่าลงเฝ้าบ้าง ถึงตอนนี้นาวาสลงเฝ้าเสาเกมลีก 10 นัด เฟรนช์คัพ 1 นัด เฟรนช์ลีกคัพ 1 นัด ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 3 นัด ขณะที่ดอนนารุม่าเกมลีก 8 นัด และแชมเปี้ยนส์ลีก 3 นัด ยังเป็นรองอยู่นิดๆ ฤดูกาลนี้ผ่านไปแล้ว 5 เดือน เริ่มมองเห็นรอยร้าวที่เกิดขึ้นในทีมแปแชร์บ้างแล้ว ในสายตาแฟนบอลอาจมองไม่เห็นอะไร แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นถูกเปิดเผยจากสื่อดังของฝรั่งเศส ปอเชติโน่คือคนแรกที่ถูกโยงอำลาทีมไปคุมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงกลางฤดูกาล หลังจากที่ทีมจากอังกฤษปลดโอเลกุนนาร์โซชาออกไป มีการเปิดเผยว่าปอเชติโน่ไม่มีความสุขกับบทบาทของตัวเองในทีมแปแชร์ที่เป็นได้แค่เฮดโค้ชหรือหัวหน้าผู้ฝึกสอนอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนงานอื่นๆถูกรับผิดชอบโดยเลโอนาร์โดผู้อำนวยการกีฬาเป็นคนดูแลเกือบทั้งหมด สร้างความหงุดหงิดและอึดอัดให้กับโค้ชอาร์เจนไตน์เป็นอย่างมาก ส่วนประเด็นดอนนารุม่าก็มีการเปิดเผยว่าปอเชติโน่ไม่เคยอยากได้มาร่วมทีม เพราะยังคงวางนาวาสเป็นมือของทีมต่อไปในซีซั่นนี้ แต่เป็นเพราะเรโอนาร์โดที่ต้องการเซ็นแบบไม่มีค่าตัวกับดอนนารุม่าให้ได้ เพราะไม่ต้องการให้โอกาสงามๆเช่นนี้หลุดมือไปให้กับทีมอื่น นั่นจะเป็นที่มาของความระหองระแหงระหว่างดอนนารุม่ากับนาวาสในช่วงเวลานี้ เลกิปสื่อดังฝรั่งเศสระบุ ตอนนี้ความสัมพันธ์ในห้องแต่งตัวระหว่างดอนนารุม่ากับนาวาสเข้าขั้นแย่ แม้เดือนก่อนมิโนเลโอล่า เอเย่นที่เป็นคนผลักดันนักเตะให้มาเล่นในลีกเอิง ยืนยันว่าเขาไม่ได้มีปัญหาใดๆกับแปแชร์ คอมเมนต์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังดอนนารุม่ายอมรับการต่อสู้แย่งชิงมือหนึ่งกับนาวาสเป็นเรื่องที่รบกวนจิตใจ และทำให้เขาหงุดหงิดใจเป็นอย่างมาก การเปิดเผยของเลกิประบุ ความสัมพันธ์ของดอนนารุม่ากับนาวาสถึงขั้นพังทลายลง และไม่น่าจะมีอะไรดีขึ้นในช่วงหลังของฤดูกาล แต่ด้วยกันนั้นความเป็นมืออาชีพ ปอเชติโน่ต้องรีบปฏิเสธเรื่องดังกล่าวทันที เลกิปยังเปิดเผยเรื่องต่างๆ ของนักเตะที่มีอีโก้สูง หรือพวกที่มีอภิสิทธิ์เหนือใคร ทำให้เกิดรอยร้าวให้เกิดขึ้นในหมู่เพื่อนนักเตะด้วยกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่โปเชติโน่ดูเหมือนจะไม่มีอำนาจในการจัดการด้วย อย่างเมสซี่กับเลอันโด ปาเรเดสไม่ได้ลงซ้อมในวันรุ่งขึ้น หลังจากไปร่วมงานประกาศรางวัลบัลลงดอร์ 2021 เนย์มาร์ไปร่วมนัดของสปอนเซอร์สาย และไม่มีการลงโทษใดๆจากทางสโมสร ในกรณีที่มาโรอิคาดี้นอกใจภรรยาวันด้านาล่าจนกลายเป็นข่าวโด่งดัง และเกือบครอบครัวแตกมาแล้ว โดยสโมสรให้เวลาศูนย์หน้าอาร์เจนตินาหยุดพักไปเลย 3 วัน เพื่อให้ไปเคลียร์กับคู่ชีวิต เรื่องพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งของอีกหลายๆเรื่องที่ทำให้นักเตะคนอื่นๆไม่เข้าใจโปเชติโน่และไม่พอใจการตัดสินของสโมสร บางทีแปแชร์อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังจบฤดูกาลนี้ นอกจากเอ็มบัปเป้ที่หมดสัญญากับทีมไปแล้ว ก็อาจจะมีโปเชติโน่และอีกหลายคนทยอยออกมา ปิดฉาก3ประสานแดนหน้า เมสซี่ เนย์มาร์ เอ็มบัปเป้เอาไว้เพียงแค่ฤดูกาลเดียว